ลองปอก มะม่วงแบบนี้ดูนะครับ ไม่ช้ำไม่ดำ เพื่อนๆลอง วันนี้มาดูนี่เพื่อนๆลอง ปอกมะม่วงแบบนี้ดูครับมันจะไม่ช้ำไม่ดำ ก็คือ มะม่วง นี่นะ นี่ กรีดลงไปเลย คือ เอาแค่ตรงที่ เราจะทานก่อน กรีดนี้ มาดูใกล้ กรีดไปนะครับ2จุด ตอนนี้ เราก็มากรีดที่ขั้ว ปึ๊บ ให้เห็นง่ายขึ้นนะครับ เพื่อให้เห็นง่ายขึ้นนะครับ ก็คือเรากรีดไปตรงนี้ กรีดไปตรงนี้ แล้วก็กรีดตรงขั้วนี้ แล้วเราก็ ใช้ปลายมีดนะครับ ค่อยๆ เนี่ยขึ้นมา หลังจากนั้นเอามือ ปลอกเลยครับ เอามือปลอกนี้เลยปื๊ด เอามาเห็นนะ อันนี้สิ่งที่เราได้เราจะได้เห็นเส้นใยธรรมชาติด้วย ของเปลือกมะม่วง ครับเราจะเห็นอย่างนี้เลย ตอนนี้เราจะทานแค่ตรงไหนทานแค่ ชิ้นนี้ปุ๊บ เราก็ ใช้มีดคว้าน นะครับ ฟังเสียงปื๊ดลงไป เนี่ย ก็จะชนพอดีครับ ก็ตัดตรงนี้ ครับ ที่จะได้มาแล้ว1ชิ้น เราก็ มีด หั่นแซะเข้าไปอย่างนี้ ครับก็ยกชิ้นนี้ออกมาเลย ให้เราเอาชิ้นนี้ไปทาน เพราะนั้น เราทานเฉพาะ ชิ้นที่เราต้องการทานที่เหลือเราก็ ครับ เราจะทานเฉพาะชิ้นที่เราต้องการจะทานคือชิ้นนี้ แล้วออกมา ที่เหลือเราก็เก็บ เข้าตู้เย็นในสภาพนี้ครับ ไม่เลอะมือ เนื้อที่เหลือก็จะไม่ดำ ครับ นี่เพื่อนๆไปลองทำดูเพราะจริงๆแล้วมะม่วงลูกหนึ่งเดี๋ยวนี้ ลูกมันใหญ่มากเราจะทานไม่หมด วิธีนี้ เนื้อมะม่วงที่เหลือ จะไม่ดำ และก็จะสด ยังคงความหวานได้ดี ครับอันนี้คือ เนื้อที่เรา ออกมาเราได้มาแบบ ชิ้นที่เป็นธรรมชาติเลยเห็นเส้นใยเห็นไฟเบอร์ ก็ มาแชร์กันครับ ลองไป ปอกวิธีนี้ทานดูนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ